อ้อมคะมีลูกค้าสอบถามมาว่ามีแคร้งตัวไหนที่ใส่แล้วแรงไหมคะ
โอเค มีอยู่สามตัวตอนนี้นะ แต่ใส่แล้วแรงเนี่ย มันต้องมีวิธีการเช็ค เช็คไงเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้เป็นวิธีการเช็คเบื้องต้นนะ แต่ต้องแบบต้องมีมีพลังจิตนิดนึงนะ เดี๋ยวจะวิธีการเช็คให้ดู อันนี้เป็นแข้งเดิมนะ เชื่อมเต็มดำบนล่าง วิธีการเช็คคือ ถ้าผมเอาไม้เนี้ยแตะไปนะ ถ้ามันมีพลังแล้วแรง มันจะมีเสียง เดี๋ยวลองดูกันครับ เฮ้ย มี อันนี้แรงแน่นอน อันนี้เป็นแข้ง อาร์ ซี ลองดูแข้ง อาร์ ซี นะ เฮ้ย อันนี้ก็แรง แรงเหมือนกัน อันนี้เป็นแข้ง เค ดี อาร์ แข้ง ดี อาร์ เค ดี อาร์ ก็ดามเต็มเหมือนกัน เดี๋ยวลองดูดิ เฮ้ย แรงเหมือนกัน นะ ผมสรุปให้แข้งสามตัวเนี้ยใส่แล้วแม่งแรงหมด ไม่ต้องกลัวนะครับ
แล้วมันต่างกันยังไงคะ
มันต่างกันยังไง อ่ะ มาดูกัน อันเนี้ยแข้งเดิมนะ ก็คือข้อดีของแข้งเดิมก็คือจะได้เลขเครื่องเดิมนะครับ ได้เลขเครื่องเดิม ก็สามารถโมเต็มได้เหมือนกัน ดามบนล่างนะครับ ล้วงโตได้ ลูกใหญ่ได้ เจ็ดสิบสี่ ได้ บวกบวกครับ อันนี้เป็นแข้ง อาร์ ซี นะครับ แข้ง อาร์ ซี ตัวนี้เป็นตัวใหม่มาแล้ว แก้ไขมาแล้วนะครับ ก็แข้งก็จะหนาขึ้นนะครับ แก้เรื่องเบ้าสตาร์ทมาแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ แต่ไม่ได้เจาะสตาร์ทมือมา เราต้องมาเจาะเองนะครับ ส่วนแข้ง เค ดี อาร์ เนี่ย คือจะเป็นแข้งที่โมมาค่อนข้างครบเลยนะครับ มีสตาร์ทมือมา เชื่อมดามเต็มนะครับ เนื้อแข้งหนามาเลยนะครับ ด้านในก็โมมาให้แล้วนี่ โมมาให้แล้วประมาณนี้นะครับ ก็คือกันการสตาร์ทแตกเต็มที่นะครับ แต่ในข้อดีก็จะมีข้อเสียนะ แข้ง เค ดี อาร์ เนี่ยน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ ห้าจุดห้าสามห้า นะครับ อันนี้น้ำหนักของแข้ง เค ดี อาร์ นะครับ มิเนียมที่มีความหนาเยอะนะครับ ก็จะอมความร้อนเยอะนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ แข้ง อาร์ ซี นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สี่จุดสองห้าศูนย์ นะครับ สี่โลกว่านะครับ ใกล้เคียงแข้งเดิมเลยนะครับ แต่ได้เรื่องของอ่าความหนานะครับ ก็ใกล้เคียงแข้งเดิมนะครับ อันนี้ก็เราไม่ต้องมาดามก็จบๆไปเลยนะครับ ส่วนนี้แข้งเดิมก็ดีอยู่แล้วนะครับ ก็มาทำได้ครับ ก็สรุปแล้วก็ดีทั้งหมด แรงทั้งหมดนะครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบสนใจก็สั่งมา
Bim pom pam pom pam tale bam bim bim bum pam tung tang taga taga bim pum pam pum pum bim pum pum.